ทดสอบครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มากันหรือยังเอ่ย ถ้ามาแล้วดูอยู่ก็คอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับ จะได้รู้ว่าเพื่อนๆมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องราวของเป็นต่อกันสักหน่อยนะฮะ ได้มีโอกาสมาคุยกันแบบสดๆนะ แบบสดๆไปเลย <laughs> อ่าเพื่อนๆคุ้นเสียงนี้นะครับ ก็แสดงว่าเพื่อนๆได้มีโอกาสฟัง หรือมีโอกาสได้พูดคุยกันในในช่อง SDT ได้มีโอกาสฟังผมแอดมินอยู่เป็นประจำบ่อยๆนะครับ ก็จะคุ้นชินกับเสียงนี้นะเอ่อสวัสดีครับคุณธนพัฒน์นะครับ คุณธนพัฒน์ชันแน่น สวัสดีครับผม คุณ Infinix เอ็ม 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 ถามมานะครับว่าเมื่อไหร่พี่ทิพย์จะกลับมานะ เอาข้อมูลล่าสุดที่ได้รับรู้นะครับก็คือพี่ทิพย์นะครับหรือว่าทิพย์ในซิทคอมเป็นต่อเนี่ยคุณกิ๊กมยุรินทร์นะฮะณปัจจุบันนี้เนี่ยเธอไปบวชอยู่นะฮะซึ่งเป็นการบวชที่ยังไม่มีกำหนดในศึกในการศึกด้วยนะได้ยินข่าวว่าเธอไปบวชอยู่ที่พม่านะครับอันนี้ก็ทั้งอนุโมทนาบุญแล้วก็เสียดายด้วยนะฮะยังคิดอยู่เลยว่าถ้าเกิดเราช่วยกันแบบว่าอธิษฐานให้เธอ <laughs> ให้เธอมานะให้เธอกลับมานะจะกลายเป็นว่าเออมันจะบาปไหม ไปจับชีศึกเงี้ย <laughs> มันจะบาปหรือเปล่านะฮะเออ ลองช่วยๆกันคิดหน่อยนะฮะจริงๆพี่ทิพย์เนี่ยผมอยากให้กลับมานะเพราะว่าเธอคือเธอเป็นส่วนหนึ่งของซิทคอมเนาะแล้วก็เอาง่ายๆอ่ะซิทคอมเป็นต่อคือละครทุกเรื่องอ่ะมันต้องมีคู่พระคู่นางไหมอ่ะใช่ไหมฮะคู่พระคู่นางนี่รุ่นเก่ามากเลยนะ <laughs> เออก็ต้องมีคู่พระคู่นางด้วยแล้วก็ก็ต้องเป็นแบบเหมือนกับมีผู้ชายผู้หญิงคู่กันอ่ะมีความรักกันหนุงกันหนิงก็ว่ากันไปแต่ว่าตอนนี้พี่ทิพย์เธอไปแล้วเรียบร้อยแล้วเธอยากที่จะกลับมานะเพราะว่าเธอบวชอยู่ประมาณคือเหมือนจะบวชจนแบบไม่สึกอ่ะไม่รู้ว่าจะสึกหรือเปล่านะโอเคสวัสดีคุณคุณฟิล์มครับผมสวัสดีครับคุณอินดี้อินเดียนาไทยแลนด์บอกว่าตอนล่าสุดที่ผู้หญิงคนหนึ่งไปมีอะไรกับเป็นต่อ
Uh-oh.
คนนั้นเป็นนักแสดงใช่ไหมครับเหมือนเคย เห็นในละครช่องวันเออเอาข้อมูลจริงๆไหมคือข้อมูลจริงๆเนี่ยผมไม่รู้เลยนะว่าคืออะไรแต่ว่าสำหรับคุ้นเนี่ยคือคือคุ้นเธอมากเธอน่าจะเป็นนักแสดงนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าเป็นช่องวันหรือเปล่านะครับพูดถึงผู้หญิงคนนี้เนี่ยแสดงได้ดีนะฮะแล้วก็เเมาก็คือที่แบบเจ็บที่สุดก็คือเธอเธอเกลียดผู้ชายมากนะนะแล้วก็เธอด่าแฟนแฟนเนี่ยพูดกับเธอว่าเอ่อพูดกับเธอเพราะเพราะนะแฟนของเธอที่เป็นเป็นเพื่อนพี่วอกอะนะฮะพูดเพราะเพราะแต่ว่าเธอคนนี้เนี่ยกูมึงตลอดกับกับแฟนของเธอตลอดเลยนะฮะเรียกว่า hardcore อยู่พอสมควรสวัสดีคุณคนเทาๆนะอานี่แฟนคลับพี่อู๊ดหรือเปล่าเนี่ยคนเทาๆเนี่ยจะถามว่า ตอนนี้พี่ยม skill ความชั่วอัปเกรดอ่ะไม่ได้ถามนะ skill ความชั่วอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆใช่ครับยิ่งมาก็ชั่วยิ่งกว่าเดิมนะครับยิ่งมาก็ชั่วยิ่งกว่าเดิมก็ธรรมดาเนาะเขาเรียกว่า character ของสักกลินนี่ไม่มีทางที่จะ ไม่มีทางที่จะหยุดอยู่ได้นะครับ ต้องไปเรื่อยๆ เราพูดถึงสักกลินเนี่ยเพื่อนๆรู้ใช่ไหมว่าผมแต่งเพลงให้แต่งเพลงเดี๋ยวเรียกว่าสรรเสริญเลยเนาะเป็นการแบบตัวละครสักกลินตัวเนี้ยพี่ยมนะวิเศษนิยมกอบกู้เนี่ยผมแต่งเพลงไว้แล้วนะคุณคนเทาๆก็บอกว่าผู้หญิงที่มาในเป็นต่อล่าสุดเมื่อวานเซ็กซี่และสวยมากเห็นด้วย
Nice.
เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งครับ <laughs> คุณธนาพัฒน์บอกว่าผมจำไม่ผิดนะพี่ยมอ่ะคือต้นกำเนิดของสักกลินดาวร้ายตอนแรกสุดเสร็จหมอนตอนคือตอนเสร็จหมอนเนาะโดยพี่หมอนแกล้ง หลาน แกล้งอะไรเนี่ยแกล้งหลานเป็นแฟนพี่หมอนแล้วพี่ยมแก้ผ้าอ๋ออันนี้ไม่ใช่ตอนแรกนะครับเพื่อนๆลองถ้าอยากรู้นะผมก็เดี๋ยวผมต้องไปนึกก่อนแต่ว่ามันจะอยู่ในคลิปคลิป short อะคลิปสั้นของเป็นต่อของผมอะในช่องลองไปค้นหาดูนะครับ เอ่อค้นหาว่าการปรากฏตัวครั้งแรกของสักกลินดาวร้ายก็ได้นะฮะน่าจะมีอยู่นะครับลองดูนะอันนั้นน่ะเป็นการครั้งแรกเลยที่แบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วแบบเป็นลิเกเลยนะคือพี่ยมแกแสดงเป็นเหมือนลิเกเลยอะทำท่าเหมือนแบบจะว่าลิเกหรือโขนก็ไม่รู้ <laughs> แกก็ทำประหลาดประหลาดนะครับปมเลือดกำเดาไหลยังไม่เฉลย ของพี่ทิพย์นะครับเลือดกำเดาไหลเออใช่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 เอ่อผมคุยไปทีนึงแล้วนะว่าเออเธอน่าจะเป็นอะไรแต่ยังไม่ถูกเฉลยเก็บปมนี้ไว้ ผมกลัวอะไรอย่างหนึ่งรู้ไหมคุณเทาๆเพื่อนๆทุกคนผมกลัวอะไรรู้ไหม ผมกลัวว่าเขาจะตัดบททิพย์ในวันที่ที่เสียชีวิตไปเลยอ่ะ ผมกลัวอย่างนั้นมากๆเลยนะคือสมมติว่าพี่ทิพย์แกไม่มาแสดงแล้วอ่ะพอแกไม่ไม่มากลับมาแสดงก็กลัวว่าจะตัดบทว่าเออเอาภาพ flashback ตอนที่คือภาพตอนก่อนน่ะตอนที่เธอเลือดกำเดาไหลแล้วก็บอกเลยว่าเธอเป็นมะเร็งแล้วก็ตายกลัวจะเป็นอย่างนั้นจังเลยอ่ะกลัวจะไม่ได้เห็นพี่ทิพย์อีกรอบนึงอ่ะกลัวมากๆเลยนะครับแต่ขออย่าให้เป็นอย่างนั้นแล้วกันเนาะได้ไหมครับ <laughs> คุณพีทนะครับเดี๋ยวนี้เป็นต่อสองพันยี่สิบสองเปิดให้ดูใน YouTube ได้แล้วเหรอครับ ใช่ครับคืออย่างนี้นะสัญญามันจะทยอยเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะทยอยเปิดได้เรื่อยๆนะครับมันทยอยเปิดได้เรื่อยๆพี่ยมในเรื่องอายุน่าจะอายุห้าสิบแล้วนะจริงๆเนี่ยผมว่าในเรื่องเนี่ยมันอยู่ราวๆอย่างนี้นะผมเชื่อว่าในเรื่องเนี่ยจะต้องลดลงมาประมาณสักสิบ สิบปีของอายุจริง ของตัวละครนะอย่างพี่ยมตอนนี้ห้าสิบแล้วห้า ไม่ห้าเอ็ดห้าสองนี่แหละ ถ้าในเรื่องเนี่ยผมว่าคิดว่าน่าจะประมาณสี่สิบกว่าสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองเนาะ อ่าคุณคนเทาๆฟังเพลงเป็นต่อไปอีกยี่สิบปีแล้วโอ้ไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่านะฮะ คุณพานุวัฒน์หอมสุวรรณนะครับยังไม่ได้ฟังโอเคเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังเนาะอยากให้นุกลับมามากเลยเพราะขั้นเทพมันแทบเป็นไปไม่ได้ใช่ครับขั้นเทพเป็นไปไม่ได้เออขั้นเทพเป็นไปไม่ได้แต่ใครรู้จักปานเทพมั่งเออใครรู้จักปานเทพมั่งอ่าลองคอมเมนต์มานะครับตอนที่มีพี่ขั้นเทพเมื่อก่อนสนุกทุกตอนก็ใช่ฮะใช่เลยโดยเฉพาะเอางี้เลยนะคนที่ได้ดูซิทคอมเป็นต่อส่วนใหญ่ณตอนนี้ที่ ที่เป็นคนรุ่นใหม่เนาะก็จะดูตั้งแต่เป็นต่อขั้นเทพมาคืออาจจะไม่คุ้นชินกับเป็นต่อในช่องสามที่สามร้อยเจ็ดสิบหกตอนนะครับแต่จะมาคุ้นกับตอนขั้นเทพทีนี้พอตัวละครขั้นเทพตายไปนี่เป็นเรื่องเลยฮะมันทำให้คนหลายคนเลิกดูก็มีนะฮะเออจริงๆ เสียดายเนาะเอาใครรู้จักปานเทพบ้างเร็วใครรู้จักตัวละครปานเทพบ้างอ่าคุณมอสบอกว่าหายากนะที่ L กล้าเล่นกล้าเซ็กซี่ อ่ากล้าเซ็กซี่ love scene กับเป็นต่อมีหมวยอีกคนที่เล่นถึงใจใช่ L กับหมวยนะครับแต่ว่า L เนี่ยเอางี้เนาะ L เล่นได้ก็จริงแต่ว่าผมว่าหมวยผมให้หมวย อันดับหนึ่ง <laughs> ในฐานะที่เล่นสุด ไปสุดกลับไปดูคลิปคุยกันต่อของผมได้นะครับผมพูดไปแล้วว่าโอ้โห คือน้องหมวยนี่เธอต้องยกให้เธอจริงๆนะครับเพื่อนๆไม่ธรรมดาน้องหมวยนะ น้องแอลก็ได้ระดับหนึ่งครั้งนี้ก็ เมื่อ อี พี ก่อนหน้านี้นะครับก็ใส่ชุดผ้าเช็ดตัว <laughs> ผ้าเช็ดตัวสีขาวแล้วนอนให้พี่เป็นต่อทับแถมไอพี่ยมดันทะลึ่งไปโยกตัวเขาทำเหมือนว่ามีอะไรกันอีกน่าสงสารผู้หญิงเนาะเห็นข่าวแม่แอดแล้วเศร้าคิดว่าสักวันตัวละครเป็นต่อสักคนต้องจากไปแล้วใจหายใช่ครับใช่ตัวละครคนหนึ่งถ้าต้องจากไปก็ใจหายอย่าว่าอะไรเลย ถ้าตัวไม่ไม่ใช่นะไม่ใช่นักแสดงตาย ขนาดขั้นเทพตายนะตัวละครตายอ่ะเออเรายัง เราดูกันหลายคนก็ยังร้องไห้เลย ผมยังเศร้าเลยนะเออคุณแอส ถ้าให้พี่ยมหันกลับมาทำตัวดีตั้งใจทำงานเจมินจะได้เสียดายแต่ไม่ต้องลดความแสบซิทคอมจะสนุกมากๆเลยเพราะพี่ยมมันทำตัวไม่ดีเกินไปในชีวิตจริง นี้โดนไปแล้วนะใช่ครับคือ คือในคือถ้ามันไม่ชั่วขนาดนี้เราก็อาจจะไม่สนุกมากนะครับคือพอชั่วมากๆเราก็สนุกนี่แหละอันนี้แหละเป็น <laughs> เป็นสิ่งสิ่งที่เราต้องรู้นะฮะ คือพอชั่วมากๆเราจึงรู้สึกสนุกกับมันคือคนชั่วสุดท้ายมันก็เลยต้องคือต้องอกหักอ่ะต้อง ต้อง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 ถูกถูกทิ้งอ่ะนะครับเพราะเป็นคนชั่วไง มันเหมือนเพลงอะไรอ่ะ ร้ายก็รักใช่ไหม ยอมเป็นคนชั่วเพื่อให้พระเอกเนี่ยได้ดูดีเออไม่แน่นะมันอาจจะเป็นแนวนั้นก็ได้นะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปคุยกันต่อนะครับเดี๋ยวขอฟังเพลงชั่วของพี่ยมสักหน่อยแล้วเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะครับขอใช้เวลาสักประมาณนาทีสองนาทีแป๊บเดียวอย่าเพิ่งไปไหนนะครับฟังเพลงพี่ยมสักกรินที่แอดมินตั้งใจตั้งตั้งตุ้ย แต่งเองนะครับแต่งเองเลยเดี๋ยวขอพักดื่มน้ำด้วยแป๊บเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวตึงแห่งเป็นต่อ ตัวพ่อแห่งความชั่ว ตัวร้ายที่คนกลัวราชาความชั่วสักการิน ลูกชายตายิ้มแห่งบ้านโคกไม้แดง อาไต BKL ค่าตัวโคตรแพง เรื่องดีไม่เคยทำจำได้แต่เรื่องชั่ว กูร้องประกาศให้ทั่ว ว่าคนชั่วเจ็ดแผ่นดิน สักการินดาวไรนะเฮ้ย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 สักการินดาวไรนะเฮ้ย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 
อ่าอ่าโอเคนะครับ ผมกำลังจะจบแล้วอ่าบอกลากันหน่อยครับผมในในไลฟ์สดในครั้งนี้เดี๋ยวมีโอกาสครั้งหน้ามาเจอกันใหม่นะเออแต่ผมลืมอย่างนึง ผมต้องขอขอบคุณเพื่อนคนหนึ่งแล้วกันเนาะอ่าเพื่อนคนหนึ่งที่ติดตามในช่องนะครับ ได้โดเนทมานะครับก็ต้องขอขอบคุณนะบอกตรงทำช่องมาหลายปีเพิ่งจะมีคนโดเนทโดเนทก็คือการบริจาคเงินนะครับ มาแค่ครั้งแรกและครั้งนี้ครั้งเดียวเลยนะฮะยังไม่มีครั้งอื่นเลย ขอบคุณ จะชื่ออะไรอ่ะคือเป็น user ที่ที่ไม่ได้ตั้งชื่อนะครับแต่ก็ donate มาให้สี่สิบบาทนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆถึงแม้ไม่ได้เป็น จำนวนเงินที่อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่เป็นกำลังใจที่ดีสำหรับ SDT ที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องราวของเป็นต่อเลยนะครับผม ไว้คุยกันใหม่นะครับสวัสดีครับคุณพีชสวัสดีครับ คุณคนเท้าๆโชคดีนะเจอกันใหม่นะครับ แล้วก็ น้องปลื้มยังอยู่ไหมคุณแอสนะครับยังอยู่หรือเปล่า บอกลากันหน่อยนะครับไว้ค่อยคุยกันใหม่ในวันข้างหน้าครับผมเดี๋ยวมีอะไรจะบอกล่วงหน้าเนาะว่าเออจะคุยกันวันไหนนะครับผมคุณธนพัฒน์โชคดีนะถ้ายังอยู่ ใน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 ไลฟ์นี้นะครับคุณคนเทาๆโชคดีนะทุกคนเลยแล้วเจอกันใหม่พบกันใหม่ในวันข้างหน้าครับ
สักการินดาวไรนะเฮ้ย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 สักการินดาวไรนะเฮ้ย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 